สวัสดีสมาชิกนะครับ ชวนชม 5 ประตูสปอร์ตสวยๆ1คันครับ คันนี้สวยสภาพเดิมหน้าเดิมท้ายเดิมครับ ปี 2013 ครับ 5 ประตู Mazda 3 ตัวสปอร์ต 1.6 ออโต้น้ำมันล้วนครับ คันนี้สวยนะครับ สีแดงเดิมโรงงาน ไฟหน้าโปรเจคเตอร์จัดทรงรองล้อมายางดอกเต็มใช้ได้ยาวครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ คันนี้ผ่อนประมาณ 4,600 4,700 นะครับ ผ่อนได้ 6 ปีครับ 235,000 บาทนะครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ เราคัดสวยเช็คสวยมาฝากสมาชิกที่ชอบทรงนี้สีนี้เลยนะครับ รถสวยสมบูรณ์นะครับ ชมเช็คดูรถที่มินบุรี บริการจัดส่งทั่วไทย คันนี้เครดิตดี เหลือเงินกลับบ้านได้ 100,000 เลยนะครับ ใครสนใจอยากได้ เอาไปใช้งานนะครับ มาชมดูได้มาเช็คดูก่อนนะครับ เครดิตดี ฟรีดาวน์ได้เลยครับ เหลือเงินก็ยังได้ครับ รถสวยมากๆนะครับ เป็นสีแดงเดิมโรงงานนะครับ Mazda 3 Sport นะครับ ภายในสวยพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ เบาะหนังสภาพนี้เลยครับ ยังใช้งานได้ปกติสมบูรณ์ทุกระบบ Center Lock Airbag ABS พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ โดยรวมใช้งานแล้ว 110,000 กิโลเมตรนะครับ คันนี้แจ้งว่าเคยติดแก๊สอยู่สักพักนะครับ แล้วก็ถอดออกนะครับ ณ ปัจจุบันใช้งานได้ปกตินะครับ เราไปคัดรถสวย คัดรถดีมาฝากนะครับ ถึงจะเคยติดแก๊สก็ใช้งานแค่ 110,000 กิโลเมตรนะครับ ตอนนี้ระบบทุกระบบสมบูรณ์ใช้งานได้เลยครับ ใครที่สนใจถูกใจเข้าใจอยากได้ราคานี้สภาพนี้นะครับ กับปีนี้ Mazda 3 ราคานี้ถือว่าแจ่มเลยนะครับ ใครที่เข้าใจอยากได้มาใช้งานนะครับ มาชมเช็คบริการจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทยครับ จัดไฟแนนซ์ให้ทั่วไทย บริการจัดส่งได้ทั่วไทยครับ รถสวยสภาพดีมากๆนะครับ โดยรวมถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจกับ 5 ประตูสปอร์ตแบบนี้นะครับ Mazda 3 Sport ปี 2013 ครับ 1.6 Auto Airbag ABS พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับมินบุรี บริการจัดส่งทั่วไทย ใครที่เครดิตดี จัดได้ฟรีดาวน์เหลือเงินได้เยอะแยะเลยครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าครับ รถสวยพร้อมขับพร้อมขายเอกสารครบถูกต้อง การันตีว่าเอกสารครบถูกต้องนะครับ ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำรถสภาพดี ราคาดี ใครที่สนใจอยากได้มาใช้งานมาชมมาเช็คดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ใน Mazda 3 ในแฟนเพจแฟนคลับ Facebook ใน YouTube ก็มีคนรีวิวนะครับ คันนี้สภาพกริบมากนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมน็อตไม่ขยับ แก้มหน้าแก้มซ้าย คานหน้าคานบนอยู่ครบครับ เช็คชมดูได้เลยครับ รถพร้อมมากๆนะครับนำมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหาใช้งานนะครับ กับ Mazda 3 Sport ปี 2013 110,000 กิโลเมตรนะครับ ไมล์แท้ไม่มีกรอไมล์แต่อย่างใด การันตีการจัดส่ง การันตีการโอน การันตีไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำการันตีไมล์แท้นะครับ คันนี้สวยสมบูรณ์แบบนี้นะครับ สนใจก็มาเช็คมาชม มาเช็คมาชมดูรถทดลองขับได้เลยครับ